microphone Synco G2 microphone ไร้สาย หน้าจอสี TFT ที่ราคาถูกที่สุดในตลาดณขณะนี้ ถ้าอยากรู้ว่ามันเจ๋งยังไงฮะ ไปรับชมในรีวิวนี้กันเลยครับ ECMALL สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ไมค์ Synco G2 ไมค์ไร้สายขึ้นสัญญาณ 2.4 GHz ใช้งานผ่านพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรทำงานได้ทั้งระบบดิจิตอลและอนาล็อก มีหน้าจอแสดงผลสีแบบ TFT มีระบบ Low-cut Filter และยังสามารถทำงานได้ 8 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ที่พูดมาก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมฮะ เรามาชมรายละเอียดเชิงลึกกันเลยดีกว่า อ๋อ ผมลืมไป เสียงที่คนได้รับฟังอยู่ขณะนี้ก็เป็นเสียงจากไมค์ตัวนี้เช่นกันนะฮะ ไมค์ Synco G2 แบ่งด้วยกัน 2 รุ่นนะฮะ รุ่น A1 จะเป็นไมค์1ตัวรับ 1 ตัวส่ง ส่วนรุ่น A2 จะเป็นไมค์1ตัวรับ 2 ตัวส่งครับ โดยภายในกล่องนะฮะจะประกอบไปด้วยเคส ซึ่งเป็นเคสพลาสติกครับผม แต่ออกแบบมาให้ผิวสัมผัสเหมือนกับหนังครับ ภายในกล่องจะประกอบไปด้วยไมค์นะครับผม แล้วก็ตัวบุกันกระแทกนะฮะ แต่น่าเสียดายนิดนึงครับ ตัวกล่องไม่ใช่เคสชาร์จนะฮะ ต้องชาร์จไมค์แยก นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์อื่นๆ ตามนี้ครับ จะมีไมค์สาย 2 เส้นนะครับ ส่วนถ้าเป็น A1 ก็จะมีแค่เส้นเดียวครับ ตัวสายชาร์จนะฮะจะเป็น Type C 3 หัว และจะเป็น Type A จะสามารถชาร์จได้พร้อมกันเลย และสาย 3.5 สำหรับเชื่อมต่อ ตัวสายที่เชื่อมกล้องจะเป็นสายขดนะฮะ ส่วนสายที่เชื่อมกับมือถือจะเป็นสายตรง นี่ถือเป็นการใส่ใจผู้บริโภคนะฮะ ซึ่งสามารถทำให้เราสามารถแยกอุปกรณ์ได้อย่างชัดเจนครับว่าอันไหนใช้กับกล้อง อันไหนใช้กับมือถือครับ แล้วก็จะมีตัววินมัฟนะครับ ป้องกันลม วิธีการใช้งานนะฮะ ง่ายๆแค่เสียบเข้าไปครับ ตามร่องเรียบร้อยครับ แต่จะมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ เนื่องด้วยว่าตัววินมัฟนี่ไม่มีเขี้ยวฮะ ตอนใช้งานก็ระวังระวังกันด้วยนิดนึงนะครับ จะมีฟองน้ำกับคลิปติดปกเสื้อนะครับ วิธีการใช้งานนะฮะ ตอนใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และสุดท้ายนะฮะจะเป็นตัวเข็มที่ไว้กดปุ่มรีเซ็ตครับ ต่อไปเรามาดูที่รายละเอียดของตัว microphone กันครับ เริ่มจากตัวรับนะครับ ด้านหน้าจะเป็นตัวจอ LCD TFT สีแสดงผล ส่วนด้านบนนะฮะ จะมีตัวพอร์ต Output 3.5 มิลลิเมตรต่อเข้ากล้องหรือต่อเข้ามือถือหรืออุปกรณ์ใดๆ จะมีพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรสำหรับมอนิเตอร์ เสียบหูฟังมอนิเตอร์ครับ ส่วนด้านขวาจะมีช่อง Type C สำหรับชาร์จ แล้วก็เป็นปุ่มเปิดปิดพร้อมปุ่ม mute ครับ ด้านซ้ายจะเป็นปุ่ม Pairing เพิ่ม volume และปุ่ม Reset ครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตัวคลิป เอาไว้เมาส์กับกล้อง หรือว่าไว้เมาส์กับ Hot Shoe หรือว่าเอาไว้เหน็บ ส่วนตัวส่งนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าจอเหมือนกับตัวรับเลยครับ ด้านบนจะเป็นตัวไมค์ครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นตัวปุ่มเปิดปิดปุ่ม mute ช่อง USB Type C สำหรับชาร์จ แล้วก็ช่อง 3.5 มิลลิเมตรสำหรับต่อไมค์ครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นคลิปหนีบเช่นกัน ทั้งตัวส่งและตัวรับนะครับ มีน้ำหนักเพียง 39 กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งเบามากเลยนะฮะ ไม่ถึง 50 กรัมเลย เรามาดูหน้าจอแสดงผลของตัว mic Synco G2 กันนะฮะ เริ่มจากตัวส่งสัญญาณก่อนครับผม โดยด้านบนนะฮะจะเห็นว่าจะเป็นรูปตัว mic ครับ ตัวนี้แสดงสถานะของ mic ว่า mic ทำงานอยู่ครับ ถ้าผม mute mic ด้านข้างจะสังเกตว่าสถานะ mic ถูกขีดค่าไปแล้ว ตอนนี้ mic ถูก mute แล้วครับ ถัดมาจะเป็นตัวแสดงสถานะว่า mic ตัวนี้ทำการ pairing อยู่กับตัวรับสัญญาณครับ ถ้าผมปิดตัวรับสัญญาณสัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะแสดงเป็นอย่างนี้ฮะ ถัดมาจะเป็นตัว Low Cut Filter ครับ ถ้าผมเปิดขึ้นมา มันจะแสดงผลว่าผมเปิด Low Cut Filter อยู่ กดปิดนะฮะ ถัดไปจะเป็นตัวแสดงสถานะของแบตเตอรี่ครับ ครับแถบนี้จะเป็นตัวแถบแสดงสัญญาณเสียงนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเคาะไมค์ให้ดู เห็นไหมฮะ ต่อไปจะเป็นตัวรับนะฮะก็จะเหมือนกับตัวส่งเลยครับผม จะแสดงสถานะของ mic ตรงนี้เราสามารถกด mute ได้ตรงนี้เลย แต่สถานะตัวนี้ครับจะไม่ได้แสดงผลของการ mute ที่ตัวส่งนะฮะ สมมติว่าผมกด mute ไม่เห็นนะครับว่าผม mute แต่ระดับเสียงจะไม่ขึ้น สิ่งที่แตกต่างกับตัวส่งสัญญาณนะครับ ก็คือ gain ด้านหน้าตรงนี้ฮะ gain ตัวนี้นะครับจะปรับได้ 15 ระดับนะฮะ แต่สามารถปรับได้ทีละ 3 เดซิเบลนะฮะ โดยการกดตรงนี้ 0 3 6 9 12 15 โดยจะมีข้อแตกต่างนิดนึงนะครับ ระหว่างตัว A1 และ A2 ครับ ตัว A2 เนี่ยปุ่มด้านข้างแทนที่จะเป็นปุ่ม mute ครับ จะเป็นปุ่มปรับโหมด mono และสเตอริโอครับ โดยจะแสดงผลด้านหน้า ตรงนี้นะครับ mono สเตอริโอ ต่อไปเราจะไปทดสอบตัว mic Synco G2 กันครับ ไปกันเลยฮะ ครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันข้างนอกกันแล้วนะฮะ เรามาทดสอบ mic ตัว Synco G2 กันครับ ตัวระยะเขาเคลมไว้ 150 เมตรนะฮะ ลองมาดูกันซิว่าถ้าเกิดสำนักงานเยอะๆอย่างเงี้ยคลื่นรบกวนเยอะๆอย่างนี้ ผมจะถอยไปได้ไกลสักแค่ไหนครับ ลองดูฮะ ระยะปัจจุบันคือ 1.5 เมตร ระหว่างตัวส่งกับตัวรับนะฮะ ผมจะถอยหลังไปเรื่อยๆครับ โอเค ถอยนะฮะ ตอนนี้ประมาณ 6 เมตรนะฮะ 6 เมตร ประมาณ 6 เมตร เราๆ20 เมตรได้ฮะ ตอนนี้ตัวรับกับตัวส่งหันหน้าชนกันอยู่นะครับ ครับผม 30 เมตร เสียงยังดีอยู่นะฮะ ผมจะถอยมาเรื่อยๆครับ ถอยมาเรื่อยๆ ดูซิว่าจะได้ไกลสักแค่ไหนครับ สัญญาณยังดีอยู่ไหมนี่น่าจะประมาณ 45-50 เมตรได้ นี่ราวๆ55-60 เมตรได้ครับ ยังได้ยินอยู่ไหมเอ่ยราวๆ60 เมตร ถอยมาเรื่อยๆ จะถึงปากซอยแล้วฮะ 70 เมตรได้ เดี๋ยวผมถอยไปนิดนึง ขาดไหมครับ สัญญาณขาดไหม โอเค น่าจะได้ราวๆ70 กว่าเมตร 80 เมตร ประมาณนี้ ถ้าผมไม่ถอยต่อนะ ลองถอยต่ออีกนิดนึง น่าจะมีสัญญาณขึ้น ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ test ครับโอเคก็ยังพอได้ครับถ้ายืนอยู่เฉยๆนะ ถอยมาอีกดูซิว่าได้ไหม ผมลองหยุดดู โอเค ถอยมาอีกเรื่อยๆครับ ตอนนี้สัญญาณ รบกวนเยอะกันเลยทีเดียวเพราะว่ามี ผมกำลังเดินกลับไป โอเคครับผมน่าจะได้อยู่ที่ราวๆ120 เมตร120 เมตรก็ใกล้เคียงกับที่เขาเคลมไว้เลยนะฮะว่า150 เมตรโอเคนอกจากนี้นะฮะทาง synco เขาได้เคลมว่าสามารถใช้งานในพื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวางในระยะ50 เมตรได้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะฮะผมจะปิดไว้อย่างนี้แล้วเดินถอยหลังไปนะฮะลองมาดูกันครับ test ครับ test เสียงยังดีอยู่นะฮะ test ครับ น่าจะยังไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะ ในระยะนี้น่าจะยังโอเคอยู่เดี๋ยวผมจะลองหันหลังนะฮะให้ตัวรับสัญญาณดู ติดไหมฮะ ติดไหมครับผมเดี๋ยวผมจะลองเดินไปเรื่อยๆนะฮะ ครับผม test ครับ test อันนี้จะมีลมนิดหน่อยลองฟังกันดูนะครับว่าเสียงลมเข้ามากน้อยแค่ไหน ครับผม โอเคสัญญาณน่าจะหลุดแล้ว test ครับ test อันนี้น่าจะได้ยินแล้ว โอเค น่าจะราวๆ20 เมตรได้ครับ20 เมตร ครับจากที่เราได้ทดสอบกันมานะฮะทุกท่านจะสังเกตว่าระยะการทำงานของ mic Synco G2 ตัวนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยครับ ครับผมแต่จะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะครับเรื่องหน้าจอแสดงผลครับผมถ้าเราใช้งานในที่แจ้งหน้าจอแสดงผลจะค่อนข้างมองลำบากนิดนึงครับนะฮะแล้วก็หน้าจอตัวนี้มันยังไม่สามารถปรับความสว่างได้อีกด้วยครับครับผมทีนี้เรามาถึงฟีเจอร์เด็ดกันนะครับ Low Cut Filter ครับผมจะมาทดสอบกันนะฮะผมยืนอยู่ใต้แอร์พอดีแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดกับปิด Low Cut Filter เพื่อให้คุณผู้ชมลองฟังดูครับว่าจะแตกต่างกันมากแค่ไหนครับเสียงปกตินะฮะ เปิด Low Cut Filter ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรีวิวที่ได้รับชมกันผ่านมาเรามาถึงช่วงท้ายคลิปสรุปกันแล้วครับสำหรับตัว microphone Synco G2 ตัวนี้นะครับการใช้งานจริงถือว่าสามารถทำออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากครับโดยเฉพาะเรื่องของสัญญาณครับสามารถไปได้ไกลมากเลยครับอย่างที่เราได้เห็นกันไปพื้นที่ตึกออฟฟิศที่มีสัญญาณชุกชุมมากๆก็สามารถทำได้ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงหรือเรื่องสัญญาณครับแต่ก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงครับตรงที่หน้าจอครับถ้าเกิดเราใช้ในที่กลางแจ้งนะฮะเราก็จะสังเกตเห็นได้ยากนิดนึงครับและที่ขาดไม่ได้ฮะเรื่องราคาครับผมอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วราคาของตัว Synco G2 A1 นะฮะอยู่ที่ 5,990 บาท A2 จะอยู่ที่ 1,990 ถือว่าเป็นไมค์ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดณตอนนี้เลยนะฮะไม่มีใครทำได้คุ้มกว่านี้อีกแล้วครับถ้าท่านใดนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับวิดีโอนี้นะครับสามารถ leave comment ใต้คลิปนี้ได้เลยครับครับผมและก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมติดตามช่องของเราด้วยนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้คุณพลาดข่าวสารดีๆเมื่อเราอัปเดตข้อมูลใหม่ๆกลับมาพบกันในรีวิวครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับทุกการรับชมครับสวัสดีครับ